เจริญสติไปเรื่อยๆตั้งตัวให้ตรง กระดูกสันหลัง ข้อชนกันพอดี ถ้านั่งเอียงนั่งขัดนั่ง โกงนั่งก้ม กระดูกสันหลังเราก็ ขัดกันยันกันนั่งไม่ได้นาน ดังนั้นการ ตั้ง ตัวตั้งใจนี่มันสัมพันธ์กัน บางทีถ้าหากเราตั้งใจดีแต่ตั้งกายไม่ตรงก็ตรงกันไม่ได้เหมือนเราตั้งขวด เอียงน้ำก็เอียงไปด้วยตั้งขวดตรงน้ำก็เที่ยงไปด้วย ลักษณะอย่างนั้นทุกคนส่วนใหญ่ก็มองไม่เห็น มองเห็นแต่กายแต่มองไม่เห็นใจก็เรียกว่ากายจะอยู่ยังไงก็ได้ใจดีสักอย่างมันไม่ได้กายไม่ดีใจก็ไม่ดีด้วย นั่นก็เป็น ส่วนหนึ่งของการศึกษากรรมฐาน ลมหายใจเหมือนกัน หายใจให้ลึกเดี๋ยวนี้มีสูตรต่างๆเกี่ยวกับลมหายใจออกมาเยอะแยะนะ ลมหายใจแบบลมปราณ ลมหายใจแบบอนาปา ซึ่งถ้าเราไม่ได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่มี ความรู้เรื่องของชีวิต ก็ยากที่จะมีความสุขความสงบได้เพราะเราอยู่กับกายกับใจแต่ไม่รู้จักกายจากใจของตัวเอง การจะไปรู้จักคนอื่น เป็นเรื่องยากมาก การเราจะรู้จักคนอื่นได้ดีต้องรู้จักตัวเองดี ถ้ารู้จักตัวเอง ไม่ดี รู้จักคนอื่นก็ไม่ดีส่วนใหญ่เราคิดว่าเรารู้จักตัวเองดี รู้จักว่าเราเป็นลูกคนนั้นเป็นหลานคนนี้เป็น คนชื่อนั้นชื่อนี้ ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ รู้จักอย่างนั้นอันนี้ก็ยังไม่รู้จักรู้จักแต่เปลือก รู้จักแต่สมมุติมัน แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกให้รู้จักแก่นของคน บางคนก็มีแก่นบางคนก็ไม่มีแก่น ต้นไม้บางชนิดเป็นต้นไม้ยืนต้นก็จริงนะแต่มันไม่มีแก่น ต้นงิ้ว ต้นมะม่วงนี่ก็ไม่มีแก่นนะ ไม่เหมือนต้นเต็งต้นลังต้นมะค่าต้นประดู่ต้นสักพวกนี้ ยิ่งต้นสักนี่มีค่าเพราะแก่นมันเยอะเปลือกมันนิดเดียว คนเราก็เหมือนกันถ้าแก่นมาก แต่เปลือกน้อยคนนั้นก็มีค่าคนไหนที่เปลือกมากไม่มีแต่กระพี้ไม่มีแก่นเลย คนนั้นก็มีค่าน้อยนะ ถ้าเป็นไม้ก็ไปเป็นทำแต่ไม้แบบ ไม่ได้เป็นเสากับเขาอะ มนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์ก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งก็ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นพูดตอนเช้าพูดถึงเรื่องต้นไม้ใบหญ้ามาแล้ววันนี้จะพูดถึงเรื่องเครือเขาเถาวัลย์มั่ง คือเขาเถาวัลย์เห็นว่ามันอ่อนๆอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้ต้นไม้ใหญ่ๆก็ล้มเพราะมันมาเยอะ เถาวัลย์ขึ้นต้นไม้ต้นดุมต้นไหนก็ต้นนั้นก็ใหญ่ขนาดไหนมันก็ลงเหมือนกัน เถาวัลย์นี่จัดเป็นไม้ประเภทไหน ประเภทล้มลุกหรือประเภทยืนต้น จัดประเภทยากเหมือนกันนะเถาวัลย์นี่นะ จะว่ามันล้มลุกก็ไม่ใช่เพราะมันก็อยู่ อายุยืนพอๆกับต้นไม้ยืนต้นนั่นแหละ จะว่ามันเป็นยืนต้นมันก็ไม่มีแก่น อันนี้ เอายากงั้น ในตัวธรรมชาติ ก็ย่อมมีตัว สร้างและตัวทำลายในตัวของมันเองชีวิตจิตใจของเราเหมือนกันมีตัวสร้างและตัวทำลายในตัวของมันเองเหมือนกัน ตัวสร้าง และทำลายในตัวของมันเองแล้วเรียกตัวสมมุติมีการสร้างและมีการทำลายตลอดเวลา แต่ตัวปรมัตถ์นั้น มันมีแต่การสร้างแต่ไม่มีการทำลาย สร้างเสริม ปรมัตถ์นี่สร้างเสริมจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยให้มันมีพลัง แต่สมมุติเนี่ยทำสิ่งที่มันไม่มีนี่ให้มันมีขึ้น พอมันหมดอายุไปแล้วมันก็ตายไป ความจริงสมมุติกับปรมัตถ์มันก็มาจากอันเดียวกันนั่นแหละอย่างต้นไม้เนี่ย มันมาจากอะไร ดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟที่มันเกิดเป็นธรรมชาติเป็นต้นไม้ใบหญ้าแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตายไป แต่ดินน้ำลมไฟที่มันอยู่โดยธรรมชาติมันไม่มีการเกิดไม่มีการตายนะลมเนี่ยมันไม่เคยตาย ดินมันก็ไม่เคยตาย น้ำก็ไม่เคยตายไฟก็ไม่เคยตาย แต่สิ่งที่เกิดจากดินน้ำลมไฟมันตาย ต้นไม้ใบหญ้าเกิดจากดินน้ำลมไฟมันเกิดแล้วมันก็ตาย ชีวิตเราก็เหมือนกัน นะตัวปรมัตถ์คือตัวดินน้ำลมไฟ เป็นปรมัตถ์เรียกว่ารูปปรมัตถ์ แต่ว่า รูปสมมุติ ที่มันเกิดจากดินน้ำลมไฟเนี่ยเราเนี่ย เกิดจากอะไรดินน้ำลมไฟแล้วดินน้ำลมไฟนี้ได้มาจากไหน ได้จากเชื้อจากพ่อจากแม่มา พ่อแม่ก่อนที่จะมีเราเนี่ยท่านมาจากไหน เรามาจากพ่อแม่ก็จริง แต่ถ้าพ่อแม่ไม่มาอยู่ด้วยกันเราจะเกิดไหม ก็เกิดมาไม่ได้ เอาแค่พ่อแม่ก็พอไม่ต้องสืบต้นไปหาปู่ย่าตายายเลย เคยพูดหลายครั้งนะว่าพ่อแม่เห็นกันถ้าไม่คิดถึงกันไม่รักกันเนี่ยเราจะเกิดมาได้ไหม ไม่ได้ทีนี้ความคิดกันความรักกันเนี่ยเป็นอะไร เป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นรูปหรือเป็นนาม ความรู้สึก ความคิดความรักความห่วงหาอะไรความใคร่ความอยากพวกนี้มันเป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นนามรูปนะ เป็นนามรูป แล้วนามรูปมันมาจากไหน นามรูปก็มาจากนาม นามพัฒนาตัวเป็นนามรูปนามรูปพัฒนาตัวเป็นนามเป็นรูปนาม รูปนามก็พัฒนามาเป็นรูปนะพัฒนาตามลำดับนี้ ทำไมจึงบอกว่า นามรูปพัฒนามาจากนาม อย่างกายของคนตายเนี่ยเป็นนามหรือเป็นรูป เป็นรูปกายของคนเป็นเป็นนามหรือเป็นรูป เป็นอะไร คนเป็น กับคนตายต่างกันตรงไหนคนตายมีแต่รูปอย่างเดียวแต่คนเป็นน่ะ มีทั้งรูปทั้งนาม นะ ส่วนไหนเป็นนาม ส่วนเป็นความรู้สึก ถ้ามีแต่รูปอย่างเดียวไม่มีนามเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเราเหมือนกันนะที่เรารู้ว่าเรามีเราแต่เพราะมันมีนาม นะเพราะฉะนั้น เรียกว่ารูปนาม คือกายนี้เป็นรูปเป็นนามกายของคนเป็นเนี่ยเป็นรูปเป็นนามกายของคนตายเป็นรูปอย่างเดียว นะทีนี้ใน นามเนี่ยคือความรู้สึก ตัวนี้แหละเป็นต้นกำเนิดของรูป เป็นต้นกำเนิดของนามรูปเพราะนั้นเราเกิดมาจากรูปนามหรือเกิดมาจากนามรูป ถ้าไม่มีนามรูปเราจะเกิดได้ไหม ความรู้สึก รักความรู้สึกอยากความรู้สึก หวงแหน หึงหวงเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นนามรูป ความรู้สึกนึกคิดทางใจเนี่ยเป็นนามรูป เพราะฉะนั้น เรามาจากไหนแท้ๆแล้วเนี่ย มาจากนามรูปของพ่อของแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่มีนามรูปเราจะเกิดมาได้ไหม พ่อเห็นแม่ก็มีสติ ไม่เกิดนามรูปคือไม่เกิดความรู้สึกรักรู้สึกชอบแม่เห็นพ่อก็ไม่มี นามรูปคือไม่เกิดความรู้สึกรักหรือชอบต่างคนต่างมีสติด้วยกัน รู้ว่าอันนี้เป็นตัว ทุกข์ ผู้หญิงก็เป็นตัวทุกข์ผู้ชายก็เป็นตัวทุกข์เห็นทุกข์แล้วไม่อยากจะมาอยู่ด้วยทุกข์ไม่อยากจะทุกข์มาบวกทุกข์ ก็ต่างคนต่างอยู่เราก็เกิดมาไม่ได้ แต่นี่เราเห็นทุกข์เป็นอะไร เห็นผู้หญิงก็เป็นสุขเห็นผู้ชายก็เป็นสุข ตรงนี้เองเขาเรียกว่าเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาว่าเห็นรูปนามเป็นสมมุติ รูปนามกลายเป็นสมมุติขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นสมมุติจึงมีการเกิดขึ้นเพราะอาศัย นามรูป นามรูปคือ ความคิดเป็นนามรูป และความคิดก็เป็นสมมุติด้วย และสมมุติตัวนี้ก็เกิดมาจากอะไร ก็เกิดมาจากปรมัตถ์นามรูปเกิดจาก นามนั่นเองนามเป็นปรมัตถ์ใช่ไหมเพราะนามรูปก็เกิดมาจาก ปรมัตถ์เพราะนั้นเราเกิดจากต้นตอจริงๆเราเกิดมาจากอะไร ปรมัตถ์นะต้นตอจริงปรมัตถ์ มันตายเป็นไหม ไม่เป็นตายไม่เป็นเพราะฉะนั้น เราจึงปฏิบัติธรรมเพื่อกลับไปสู่ที่เดิม กลับไปสู่ที่เดิมคือกลับไปสู่ปรมัตถ์เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าจึงค้นพบคำว่าอมตะธรรม คือธรรมที่ไม่ตายคือกลับไปสู่ปรมัตถ์เหมือนเดิม กลับไปสู่อมตะ แต่คนทุกวันมาก็มาแสวงหาอมตะธรรมว่างั้นนะอมฤตธรรม น้ำอมฤต ซึ่งคนก็ไม่เข้าใจน้ำอมฤตกินแล้วไม่ตายไม่ใช่ คือกลับไปสู่ตัวปรมัตถ์ที่มันไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักตาย ที่พูดไปเมื่อกี้ว่า สมมุติมันแก่มันเจ็บมันตายแต่ปรมัตถ์ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายปรมัตถ์ก็มีอยู่ก่อน เหมือนดินน้ำลมไฟมีอยู่ก่อน เมื่อดินน้ำลมไฟมันสมรวมกันเข้า กลายเป็น ตัวรูปต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามัน มีแต่ธาตุอันใดอันหนึ่งนะมันไม่มีธาตุอื่นเข้ามารวมนะมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นอย่างเม็ดพืชเนี่ยนะ มันเป็นธาตุดินใช่ไหม ถ้าไม่เอาเมล็ดพืชเนี่ยไปลงร่วมกับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันจะงอกเป็นต้นขึ้นมาไหม ไม่ มันก็กลายเป็นดินเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่จะไปให้มันถูกน้ำถูกลมถูกไฟเข้าทีเดียวถ้าไปถูกน้ำดินน้ำลมไฟ กับธาตุแท้เดิมมันก็งอกขึ้นมา จิตเดิมแท้ของเราก็เหมือนเป็นซีดเป็นเมล็ดนั่นแหละ อย่าให้มันไปผสมกันรูปเข้าทีเดียวเมื่อไรปรมัตถ์ตัวนี้ผสมเข้าไปรูปกลายเป็นอะไร นามรูปเป็นความคิดขึ้นมาแล้วความคิดจึงเป็นหน่อของรูปนาม มันผสมกันเข้า ทีนี้เมื่อผสมกันแล้วมันก็ต้องปรุงไปตามเรื่องของมันเติบโตไปตามเรื่องของมันไอการปรุงแต่งเติบโตแล้วมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายการ ไข้การหนาวเราเรียกว่าเราไม่รู้จักความเกิดแก่เจ็บตายเราก็เลยไปยึดเอาความเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรา เกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดความทุกข์เพราะความทุกข์เราก็ดิ้นนี่ทีนี้ ไปสำคัญมั่นหมายดินน้ำลมไฟว่าเป็นลูกสำคัญมั่นหมายดินน้ำลมไฟว่าเป็นเมียสำคัญมั่นหมายเป็นผัว ถ้าเรามีผัวผัวถูกแย่งก็เป็นทุกข์เพราะผัวเรามีเมียเมียถูกแย่งเป็นทุกข์เพราะเมียเรามีลูกลูกไม่ได้อย่างใจเป็นทุกข์เพราะลูกสำคัญมั่นหมายดินน้ำลมไฟเป็น ลูกของเราผัวของเราเมียของเราทุกข์เกิดขึ้นเลยอะ เกิดขึ้นแล้วเพราะอะไร เพราะลูกเป็นเหตุเพราะเมียเป็นเหตุเพราะผัวเป็นเหตุหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะ นามรูปเป็นเหตุเพราะเราไปสำคัญนามรูปว่าเป็น เรา เป็นของเราทีนี้เราจะถอนความเป็นเราเป็นของเราได้ไง อะไรมาปั้นให้มันเป็นเราขึ้นมานะ รูปก็อยู่ของมันดีๆนามก็อยู่ของมันดีๆดันไปปั้นรูปนามนี้ให้มันเป็นเราขึ้นมาอะไรไปปั้นมันอะไรไปแต่งมัน ดินนะมันอยู่ดีๆนะเอาดินมาก้อนหนึ่งอยู่ดีๆเด็ก30 คนนะเอาดินมาก้อนมาตั้ง ทีนี้ มีคนใหญ่คนหนึ่งรู้เรื่องดีอ้าว ใครปั้นควายได้จากดินนี้ได้สวยที่สุดจะให้รางวัล เด็กก็เริ่มละเริ่มยังไงเริ่มนึกอะไร ใครให้คำว่าควายกับเด็กอะไรทีนี้ ผู้ใหญ่นะเด็กก็นึกถึงภาพควายก็แย่งดินกันละ ดินเริ่มถูกแย่ง ดิน เด็กทำไมจึงแย่งดินกันเพราะผู้ใหญ่ใส่อะไรเข้าไป ใส่ความอยากเข้าไปคือรางวัลเนี่ยถ้าใครปั้นควายได้สวยเนี่ยจะให้รางวัลตัวละ100 บาทโอ้เด็กดีใจเลยนะ เด็กก็แย่งดินมาปั้นควายใหญ่เนี่ย ปั้นกันไปปั้นกันมาได้ควายคนละตัว ของมึงสวยของกูไม่สวย ของมึงจะได้รางวัลกูไม่ได้เกิดกูเกิดมึงเกิดดินในนั้นดินดีๆมันกลายเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว กลายเป็นรูปควายขึ้นมาแล้วกลายเป็นคุณค่าขึ้นมาเกิดมาจากนามรูปหรือรูปนาม ดินก้อนมันอยู่ดีๆเป็นรูปของมันอยู่ดีๆเนี่ยพอใส่สมมุติเข้าไปว่าเป็นควายสมมุตินั้นมาจากไหน มาจากความคิด ภาพขึ้นมาความคิดก็มาจากขันธ์ห้าเป็นสัญญาขึ้นมา แล้วรู้สึกอยากจะได้ มันเป็นเวทนา จำว่าไอ้ลูกควายมันเป็นอย่างนี้ก็ปั้นออกมาเป็นเขาเป็นแข้งเป็นขา เป็นสังขารก็ปรุงแต่งให้เป็นควายจนสำเร็จแล้วก็ ดินก้อนนั้นก็สลายไปเป็น ควาย ปั้นขึ้นมาเป็นควายด้วยอำนาจของ ความอยากก่อนเป็นตัณหาใช่ไหมผู้ใหญ่ใส่ตัณหาเข้าไปคือความอยาก ให้กับเด็กคือรางวัล เด็กก็ปั้นตัณหาความอยากให้นั้นเป็นควายก็เป็นอุปาทาน เพราะฉะนั้นควายตัวนั้นเกิดจากอุปาทานของเด็กละ เพราะมีตัณหาเป็นตัวล่อสร้างเป็นอุปทานแล้วก็อุปาทานตัวนั้นก็นึกถึงภาพเป็นควายมาเต้นอยู่ในหัว แล้วก็ลงมือทำปั้นควายมาเป็นกรรมอวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมเกิดครบเลย การเราสร้างลูกสร้างหลานสร้างบ้านสร้างช่องสร้างรถสร้างเรือสร้าง สมบัติพระสถานต่างๆมาจากลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นโมเดลเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ว่าเด็กปั้นควายเราก็เหมือนกันปั้นตั้งหลายอย่างในบ้านในเรือนของเรา ใช่ไหมนับไม่ได้เลยนะที่เราปั้นมันขึ้นมา จากไม่จิ้มฟันเล่มเดียวจนไปถึง บ้านไม่รู้กี่หลังที่ไม่รู้กี่ไร่นะ แล้วเวลาเราตายแล้วเอามันไปได้สักอันไหมนะ ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราจึงมาเจริญสติเจริญวิปัสสนาเพื่อให้เห็นรายละเอียดข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้ว เกิดปัญญา ว่าสิ่งเหล่านี้มันก่อให้เกิดสุขหรือเกิดทุกข์กันแน่ ถ้าเราเห็นสิ่งที่เป็นสมมุติที่เราสร้างมันขึ้นมาเป็นสุขอยู่เราก็ทุกข์กับมันไปเรื่อยๆ คนมี ไม่มีปัญญาวิปัสสนาไม่มีวิปัสสนาปัญญาก็จะหลงสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเหมือนเด็กหลงเล่นควายปั้นไปเรื่อยๆเด็กเล่นควายปั้นมันก็ยังมีเบื่อนะพอเบื่อเสร็จแล้วก็โยนทิ้งเนี่ย แต่มีไหมฉันเบื่อบ้านหลังนี้ฉันโยนทิ้งให้คนอื่นดีกว่า ฉันเบื่อรถหลังนี้ฉันเอาไปทานให้พระดีกว่ามีไหม ไม่มีอ่ะมีแต่เสนอขายได้นั่นแหละนะฮะเราก็ทิ้งเหมือนเด็กไม่เป็นเด็กมันยังรู้จักทิ้งเนี่ยทิ้งอุปาทานของมันแต่ผู้ใหญ่เราทิ้งไม่เป็นเพราะผู้ใหญ่เล่นของจริง เห็นไหมว่าเราสร้างเอาทั้งนั้นนะสร้าง ขึ้นมาแล้วก็ไปสำคัญมั่นหมายเป็นของเราสร้างลูกขึ้นมาผัวขึ้นมาเมียขึ้นมาพี่ขึ้นมาน้องขึ้นมาก็จะมีลูกของเราผัวของเราเมียของเราน้องของเราพี่ของเราขึ้นมาถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกผัวตัวเมียของเราเป็นอะไรไปเราก็เดือดร้อนกับมันแล้ว มันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ อนัตตานี่แปลว่าอะไร แปลเป็นภาษาอีสานว่าไง เอาใครแปลได้บ้าง อนัตตา อะไรไม่มีใครแปลได้เลยยายรู้จักอนัตตามานานแล้วยัง
คับมันบ่ได้
มันแปลว่าอย่างฮะ แปลว่าอย่าง
ที่ไปสาย
อนัตตามันแปลว่าอะไร
คับมันบ่ได้
ฮะ
ส่วนหนึ่งก็คือ
โอ้ฟังบ่รู้ไม่ใช่แปลว่าอะไรอนัตตา เอ้ยไปคิดเอาดีนึก ถ้าคิดเอามันยากนะนะ <laughs> คิดแล้วยากบ้านเฮาเอิ้นคิดยากนะคิดแล้วมันยากเลย คิดแล้วยากอย่าไปคิดมันจะบ่ยาก อนัตตาแปลว่าอะไร
มัน บังคับไม่ได้
บังคับไม่ได้ ก็แสดงว่ารถที่เราบังคับได้มันก็เป็นอัตตาดิ บ้านเฮาแปลว่ามันเป็นไปทัว มันเป็นอะไรก็ได้นะคือมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการมันเป็นลูกเป็นไปทัว ผัวมันเป็นไปทัวเพิ่งบ่ได้หรอก โอ้แม่มันเป็นไปทัวหรอกเพิ่งบ่ได้หรอกมันเป็นไปทัวว่ามันเป็นอนัตตา มันเป็นไปทัว มันบ่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเป็นอนัตตามันเป็นไปทัวมันเป็นยังก็ได้ อย่างดินก้อนนั้นน่ะกลับย้อนไปหาดินอีกทีนึง นอกจากปั้นควายได้เราปั้นอะไรได้อีก ปั้นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะปั้นใช่ไหมดินก้อนนั้นน่ะถ้ามันเป็นเพราะมันเป็นดินก้อนนั้นเป็นอนัตตาเพราะมันเป็นปั้นเป็นอะไรก็ได้ ความคิดก็เหมือนกันความคิดเป็นอนัตตาเพราะว่าคิดอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้มันเป็นอนัตตาในแง่ดีก็ดีในแง่ของวัตถุมันสร้างสรรค์นะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราไม่เป็นอนัตตานี่เราแย่นะ ทานข้าวเข้าไปเนี่ยข้าวมันเป็นอัตตามันไม่ยอมเป็นอนัตตาให้ไม่ย่อยเลยนะอาหารนะมันเป็นอัตตาอยู่งั้นเป็นก้อนอยู่งั้นแหละกินแล้วอาหารไม่ย่อยอนัตตาหมายความมันย่อยได้ นะจากข้าวก็กลายเป็น เศษอาหารกลายเป็นอุจจาระได้เปลี่ยนแปลงได้ มันเปลี่ยนแปลงมันแปรผันอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหม อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติเป็นของดีเพราะมันพัฒนา ก็จะเรียกว่าพัฒนาถ้ามาใช้กับจิตเรียกว่าภาวนา เปลี่ยนแปลง แต่ถ้ามาใช้ในแง่ของปรมัตถ์แล้วเนี่ย ต้องภาวนาให้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นธรรม นะ ทีนี้เราเจริญสตินี่เพื่อรู้จักขบวนการสิ่งเหล่านี้แล้วมันได้รายละเอียดทางปัญญา พอได้รายละเอียดทางปัญญามันก็เกิดการเบื่อหน่ายในสังขารในความไม่เป็นไปได้อย่างใจเนี่ย ก็เบื่อหน่ายแล้วก็คลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นนั้น ก็จะทำลายอุปาทาน อุปาทานคือไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นเราเป็นของเราอุปาทานก็คือการปล่อย ในสิ่งที่เราเคยยึด ในสิ่งที่เราเคยถือเนี่ยอุปาทานหมายความว่าไปปั้นให้มันดินดีๆเนี่ยไปปั้นให้มันเป็นควายขึ้นมาได้ก็เพราะอุปาทาน เราอยากจะได้เราอยู่ดีๆเราอยากจะได้ลูกเราก็ไปปั้นลูกขึ้นมาเราอยู่ดีๆเราอยากจะได้ผัวได้เมียก็ปั้นขึ้นมาพอปั้นขึ้นมาวันใดวันหนึ่งมันไม่เป็นอย่างใจของเราเราก็ทุกข์เพราะสิ่งที่เราปั้นขึ้นมานั่นแหละ แต่เด็กมันไม่เคยทุกข์เพราะควายมันเขาหักหรือว่ามันกลับไปบิดดินเหมือนเดิมมันเลิก มันเบื่อเล่นแล้วก็เลิกเล่นแล้วก็กลับไปเล่นอย่างอื่นต่อแต่มนุษย์ได้เล่นอยู่นั่นนะไม่เบื่อเพราะมีอุปาทาน ปั้นขึ้นมาปั้นเสื้อปั้นผ้าปั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่อยากจะให้มีของใช้เยอะไงเพราะอุปาทานมันเพิ่มตามของใช้ นะท่านก็เลยเหลือผ้า3 ผืนเหลือบาตร1 ใบเหลือกรด1 อันกาน้ำ1 อัน บ้านไม่เอาเข้าไม่ซื้อ นะไปเรื่อยๆถ้าหากว่า เป็นคนก็ใช้ไม่ได้นะแต่คนกับเคารพบูชาคนอย่างนั้นก็มี นะเราก็เลยเอาตามอย่างท่านเพราะมันเบามันสบายปลดเปลื้องทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วก็เคารพพระพุทธเจ้า ดังนั้นเองการเจริญสติจะทำให้เราเกิดปัญญาอันนี้ณเวลาทำแล้วก็ไม่ต้อง คิดว่ามันจะเกิดอะไร เพราะมันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติเรามีหน้าที่ทำเท่านั้นเอง ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเป็นธรรมที่เราต้องการเมื่อไหร่นี่มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติ เหมือนอาหารเนี่ยเราปรุงแล้วเรามีหน้าที่เคี้ยวแล้วกลืนกินเท่านั้นเอง แต่หน้าที่ของอาหารมันจะไปผลิตไปปรุงแต่งเป็นไขมันคาร์โบไฮเดรตวิตามิน A B C D เป็นเลือดเป็น ไขเป็นกระดูกเป็นเนื้อเป็นผมเป็นตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของอาหารนั้นแล้วเราหมดหน้าที่แล้ว หน้าที่ของเราแค่เอาใส่ปากเคี้ยวกลืนเท่านั้นน่ะ ปรุงแล้วใส่ปากเคี้ยวกลืนแค่นั้นแต่หน้าที่อาหารชนิดไหนมันจะไปทำหน้าที่อะไรของร่างกายนี้ เป็นหน้าที่ของขบวนธรรมชาติชั้นใดก็ดีการมาปฏิบัติวิปัสสนาหน้าที่ของเราคือการกำหนดรู้ ดูการเคลื่อนไหวดูใจนึกคิดเท่านั้นแหละทำหน้าที่แค่นั้น เมื่อทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยตัวสภาวะของความรู้สึกตัวที่เป็น สติสัมปชัญญะปัญญานี้จะไปทำหน้าที่เป็นธรรมหมวดไหน 84,000 วัธรรมขันธ์เนี่ย ธรรมธาตุเนี่ย เป็นหน้าที่ของธรรมแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเราไปยุ่งแล้วทีนี้ แต่ส่วนใหญ่คนมันก็อดยุ่งไม่ได้นะเอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรปฏิบัติอย่างนี้แล้วมันจะไปเป็นอย่างไรไปทำให้หมดอวิชชาตัณหาอุปทานอย่างไรจะไปละความโลภความโกรธความหลงได้อย่างไรเราคิดไป เราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นเรามีหน้าที่ปรารภความเพียรไปเรื่อยๆให้ถูกต้อง แล้วความเพียรที่เราทำเนี่ยมันจะไปแยกเป็นธาตุแห่งธรรมอะไรบ้างเป็นหน้าที่ของกระบวนการทางธรรมทางธรรมชาติ